เคยรู้สึกได้กลับไปเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งไหมคะ
กิฟรู้สึกแบบนั้นตอนที่ได้ไปงานนิทรรศการ domland ของโน้สอุดมแต้พานิชค่ะ
งานนี้มีงานศิลป์หลายแบบมาก แล้วสนุกมากกว่าที่คิดมาก กิฟชอบที่จะได้โยนตุ๊กตาลงไปบนฟ้าค่ะ คือเล่นอยู่ฐานนี้กับเพื่อนอยู่นานมากชอบมาก
พอมาอีกโซนหนึ่งก็จะมีความ dark dark หน่อย
กิฟว่ามีแนวคล้ายศิลปะที่พ่นกำแพงเลย
ข้อความโดนใจเพียบเป็นห้องที่อ่านเพลินมากขอบอก อ่านไปแล้วก็ได้ตกตะกอนหลาย ๆ อย่างนะ แล้วก็กลับมาสู่ดินแดนหลากสีอีกครั้งค่ะ จริง ๆ มีอีกที่ที่ชอบมากนะ คือโซนกระจกที่สะท้อนสีไปมา คือเขาจะเปิดเพลงแนวลูกทุ่งหน่อย แล้วก็ลายเปลี่ยนวึบไปวึบมา ของจริงคือตื่นตาตื่นใจมากเลย
นึกถึงตอนที่เราเล่นปริซึมตอนเด็ก ๆ เลยค่ะ ที่เขย่ากากเพชรแล้วมีกระจกสะท้อนไปมากิบว่ามันสวยงามมาก แล้วสีนะก็สะท้อนไปที่โมเดลน้องตุ๊กตาด้วยนะ
อย่างที่บอกค่ะงานศิลปะนะ เอาจริงก็ไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้ เราแค่เพลิดเพลินดูไปกับมัน อีกห้องที่ชอบกลิ้งไปกลิ้งมาก็ห้องพรมนี่แหละค่ะ ห้องที่เขาให้ถอดรองเท้าเลยนะ ก็เลยนอนลงไปกับพื้นเลยค่ะ เลียนแบบซะหน่อย อีกห้องที่ตะการตาตะการใจมาก เป็นห้องรวมตุ๊กตารูปปั้นเยอะมากๆ เยอะแบบอาจจะดูได้ไม่ทุกตัวนะบางทีเขาอาจจะไม่ให้เราจำก็ได้ แค่เดินดูก็พอ
จะว่าไปจากหนังสั้นของโน้สอุดมที่เขาบอกว่าในงานนี้อาจจะไม่ใช่งานศิลปะเลยก็ได้นะ เขาถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการบำบัดตัวเขาอย่างหนึ่งใครอยากมาดูของจริงนะคะกำเงิน แปดร้อยห้าสิบ มาที่ไอคอนสยามได้เลย